โอเคครับน้องก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกม Identity V และทุกท่านที่หลงเข้ามาในคลิปนี้นั่นเองนะครับนะวันนี้เราก็จะมาเปิดกาชากันนั่นเองเนาะพี่ว่าชาตินี้ต้องมีสักชาติหนึ่งแหละที่พี่จะไม่เกลือนะ เอ้าพ่อนั้นออกไปแล้วเหรอเพิ่งเห็น โอ้โหอดเลย โอ้นี่ผมไม่ได้เข้าเกมมาหลายวันจนไม่รู้ว่าเขาเอานั้นออกไปแล้วนะไอ้ที่เป็นกาชานั้นอะ กาชาที่เป็นก้นสมุดของไอหีบสมบัติจากก้นสมุดของซีซั่นก่อนๆน่ะตอนแรกอ่ะคือผมมีการันตีนั้นอ่ะอีกแค่6ลูกอ่ะ <laughs> อีกแค่6ลูกกูก็โดนการันตีสีม่วงแล้ว <laughs> ก็เลยกลับว่ามาทอยเต๋าเดี๋ยวไว้มาทอยเต๋าช่วงอัดคลิปก็แล้วกัน แล้วคือไม่นึกว่าเขาจะเอาออกไวมากขนาดนั้นอ่ะ คือผมไม่ได้เข้าเกมมาเลยนะไม่ใช่ไม่เข้าเกมนะผมแค่มาปั่นให้มันครบแบบวันละ 3-4 ตาแล้วก็ออกเกมไปเลยอ่ะ คือต้องช่วงนี้คืออย่างที่ผมเคยบอกไปนั่นแหละก็คือเตรียมตัว เรื่องมหาลัยแล้วก็ทำงานอะไรไปด้วยนะมันก็เลยไม่ได้มีเวลามาเล่นเท่าไหร่อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจะพูดยังไงให้เข้าใจดีอะคือมันเหมือนกับจุดอิ่มตัวผมเริ่มถึงกับจุดอิ่มตัวเกมนี้แล้วด้วยนะ เพราะว่า เริ่ม เบื่อแล้วแบบแต่ก่อนคือเราเล่นเกมได้แบบ 2-3 ชั่วโมงโดยไม่เบื่อโดยไม่อยากหยุดนะแต่ว่าตอนนี้พอมันเล่นไปได้แค่ประมาณ 4-5 ตามันก็เริ่มเบื่อไม่อยากเล่นแล้วมัน ช่วงหลังเริ่มเป็นมาอย่างนี้ละแล้วเป็นกับทุกเกมด้วยนะ ROV ก็เป็นแต่ว่า ROV เนี่ยมันมีเพื่อนมาเล่นด้วยไงมันก็เลยแบบ เหมือนยังไม่ค่อยเบื่อเท่าไหร่เพราะมันมีเพื่อนมาเล่นด้วยแต่ไอเดนนี่คือเพื่อนผมเนี่ยส่วนมากก็คือเขาไม่ได้เล่นกันแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกันแล้วด้วยนะเพราะว่า สมัยผมยังมีทีมแข่งอยู่เมื่อประมาณ2 ปีได้แล้วนานแล้วผมก็จำไม่ค่อยจะได้แล้ว ประมาณ2 ปีก่อนนะผมยังมีทีมแข่งอยู่แต่ว่าก็เลิกไปประมาณช่วงกำลังขึ้นม.6 ผมก็เลยหยุด นะ ก็ประมาณไม่ถึง2 ปีอะที่ว่าทีมอะ ยุบไปช่วงประมาณปีที่แล้ว เกือบจะครบปีแล้วถ้าประมาณช่วง กลางปีเนี้ยก็คือครบปีหนึ่งพอดีเพราะว่าตอนนั้นผมออกจากทีมก็คือต่างคนต่างก็คือออกเพราะว่า เป็นเด็กยังอยู่ม.ปลายกันซะส่วนใหญ่ไงผมก็จะขึ้นม.6 แล้วก็เลยเตรียมตัวก่อนว่าออกทีมมาเตรียมตัวก่อนว่าเราจะขึ้นมหาลัยด้วย อีกส่วนหนึ่งเขาก็เป็นแบบม.5 ม.6 อย่างเงี้ยเอ้ยม.4 ม.5 เขาก็ต้องเตรียมตัวเหมือนกันเนาะก็เลยออกมาพักก่อนดีกว่านะ ผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่นแล้วผมก็แล้วพอตั้งแต่ออกจากทีมคือผมแทบจะไม่แตะไอเดนเลย <laughs> แบบมันจะคล้ายๆเหมือนกับอันนั้นเลยมันจะคล้ายๆเหมือนกับเกมเศรษฐีอะคือถ้าเกิดใครติดตาม จริงๆไม่ใช่ใครติดตามเนี่ยประมาณสัก ส่วนหนึ่งเลยแหละนะน่าจะประมาณ 6-70% ของผู้ติดตามเนี่ยน่าจะมาจากเกมเศรษฐีนะ ไอเดนเนี่ยมันก็มีนะผู้ติดตามก็ต้องขอบคุณทุกคนนั่นแหละที่เป็นผู้ติดตามผมนะแต่ว่า ส่วนมากเนี่ย ฐานเกมเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยผมสมัยช่วงก่อนๆเนาะช่องผมก็ได้มาจากเกมเศรษฐีค่อนข้างเยอะเนาะแล้วคือที่เลิกไปก็คือมันหมดไฟอ่ะมันเริ่มจะคล้ายๆกับไอเดนเลยมันคล้ายๆกับไอเดนคือ มันเริ่มจะเบื่ออิ่มตัวแบบเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้แล้วมันก็กลายเป็นไม่เล่นไปเลยอะไรแบบนั้นอ่ะ แต่ว่ายังทำอยู่นะผมยังเล่นไอเดนอยู่แต่ว่า เกมเศรษฐีนี่ผมยอมรับแล้วก็คือ ช่วงที่ผมช่องแบบล้างไปตอนประมาณมิถุนาไอคลิปสุดท้ายที่คุณลองเลื่อนไปหาดูอะ เลื่อนในช่องผมอะคลิปสุดท้ายที่เป็นเกมเศรษฐีอะนั่นแหละคือคลิปนั้นเสร็จปั๊บประมาณผ่านไปได้ประมาณสัก2 สัปดาห์ผมก็ ลบเกมเศรษฐีทิ้งออกจากโทรศัพท์เลยเพราะว่าเบื่อแล้วเหมือนกันเพราะว่า มันอิ่มตัวแล้วก็มัน ไม่อยากมันเชื่อยอมอันนี้ผมยอมรับเลยว่าพูดตามตรงว่า ตอนที่ว่าผมช่วงหลังๆอ่ะ ของเกมของคลิปเกมเศรษฐีอะคือผมทำเพราะว่า ยัง อยากทำหาคอนเทนต์ลง YouTube อยู่แต่ว่าเริ่มเบื่อเกมเศรษฐีพอพักหนึ่งแล้วพอช่วงหลังก็คือ ขึ้นม.6 พอดีไงก็กะว่าพักช่อง YouTube ไว้เลยก็แล้วกันแล้วก็ พักเกมเศรษฐีไปเลยทีเดียวก็เลยกะว่าเลิกเล่นไปแล้วนะช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ก็ยังตามข่าวอยู่เพราะว่าเพื่อนผมยังมีเล่นเกมเศรษฐีอยู่บ้างแต่ว่าผมก็ไม่ได้แบบกลับมาโหลดอะไรด้วยนะเพราะว่า เบื่อพูดง่ายๆกูเบื่อละเบื่อเกมเศรษฐีแล้วก็เลยเลิกเล่นไปเฉยเลย ไอเดนนี้ผมเนี่ยจะบอกว่าเบื่อก็ไม่เชิงนะแต่มันเหมือนกับที่ผมพูดไปเมื่อกี้ตอนแรกอ่ะก็คืออิ่มตัวกับเกมนี้พอสมควรแล้วก็เลยคิดว่าน่าจะเล่นแบบสนุกสนุกวันละ 2-3 ตา 4-5 ตาอย่างเงี้ยแต่อาจจะไม่ได้เล่นเหมือนสมัยก่อนที่แบบ ไต่ขึ้นไฮด้า 3 40 50 ดาวอย่างเงี้ยก็คงจะไม่ถึงขั้นนั้นแล้ว นะเพราะว่า ผมก็เริ่มรู้ตัวแล้วแหละว่าเอ้ย อะไรการเล่นฟอร์มอะไรฟอร์มการเล่นอะไรเราก็เริ่มหล่นลงหล่นลงเรื่อยๆมันไม่ได้หล่นจนแย่นะแต่ว่ามันเริ่มเล่นน้อยลงน้อยลงอ่ะแต่ถามว่าตาม patch ไหมยังตามทันอยู่นะยังดูอะไรอยู่แต่ว่าชั่วโมงการเล่นอ่ะจะน้อยลง ตามสไตล์อ่ะเนาะ อ่ะ สองลูกสุดท้ายครับเราทอยโอ้ สุดยอดเลย เราทอยมาทั้งหมดเท่าไหร่วะ เราทอยมาทั้งหมด162ลูกได้ประมาณ463 9นั่นเองนะครับนะ ได้แรงบันดาลใจมาทั้งหมด 4,420 เลยนะเนี่ยก็คือเดินประมาณเกือบประมาณ509นี่คือซื้อตัวละครได้1ตัวนะส่วนลูกแก้วได้มาทั้งหมด23ลูกแล้วก็หลอดไฟแรงบันดาลใจได้มาทั้งหมด310นะ คือจริงๆเนี่ยมันมีกิจกรรมนี้ด้วยนะครับกิจกรรมของ COA นะแต่ว่าตอนนี้คือผมหากิลไม่ได้นะเพราะว่ากิลเก่าผมเขาไม่ค่อยเล่นกันแล้วผมก็เลยออกมาหากิลใหม่แล้วคือ ประเด็นคือกิลใหม่ก็หาไม่ได้เพราะว่าจะเข้าไปแล้วมันเหมือนกับหมดเขตพอดีแล้วเลยสมัครไม่ทันอะไรแบบนั้นอ่ะแล้วมันเข้าทีมไม่ได้แล้วกลายเป็นว่าของผมก็ตันอยู่แค่นี้รับได้แค่นี้เอง นี่แหละประเด็น นั่นแหละผมก็เลยเก็บได้ไม่ครบเพราะเก็บได้แค่ตุ๊ดเดียวเองนะเก็บได้ครึ่งไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำประมาณ 20% ได้ ประมาณ 25% ได้ผมเก็บได้แค่ 25% ของทั้งหมดเอง แต่ผมมาเล่นผมมั่นใจว่าจำนวนรอบอะผมเล่นถึงนะเพราะว่า ผมเข้ามาเก็บแต้มให้กับกิลไง ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะนี่กูยังติด tier อยู่เลยเนี่ยกูไม่ได้ไต่นานก็ยังติดอยู่ ซีซั่นนี้ก็เล่นมาตึ๊ดๆหน่อยๆอ่ะเล่นประมาณ 20-30 ตาได้นะ ลืมบอกไปว่าผมเปิดได้ตัวใหม่นี้ด้วยไม่รู้ว่าบอกไปหรือยังแต่ว่าผมเปิดได้ช่วงแบบ ช่วงใกล้ๆจะรีเก็บเรียนที่สองแล้วแบบมันมีกาชาแหละกูเลยเปิดมาเล่นนะ เปิดเล่นๆดูแล้วได้มาด้วยนะแต่ว่าผมไม่เล่นไงตัวเนี้ยคือลองพยายามเอาไปแตะแล้วแต่ว่ามันไม่ขึ้นมือจริงๆอ่ะไม่รู้ทำไมนะ ตอนนี้ผมก็เลยกะว่าจะไปเล่นน้องแตงกวา น้องอาทิกาวาแหละแต่ว่าผมเรียกน้องแตงกวาน้องไต้ฝุ่น ก็กำลังฝึกอยู่เนาะ ถ้ามีเวลาว่างก็อาจจะเอาน้องขึ้น tier C อยู่ได้นะแต่อาจจะไม่ใช่ซีซั่นนี้นะ <laughs> กูขี้เกียจอยู่ซีซั่นนี้นี่ยิ่งขี้เกียจกว่าเดิมอีก โอเคนะเดี๋ยวเรามาเปิดลูกแก้วกันดีกว่านะจริงๆคลิปนี้เนี่ยก็คือ อัดมาก็คือเพื่อเหมือนกับว่า พูดคุยอะไรเล่นๆเรื่อยๆเปื่อยประมาณนั้นแหละนะไม่มีอะไรแค่อยากพูดคุยอะไรเรื่อยๆเปื่อยไปอย่างนั้นแหละ เพราะว่าก็ไม่ได้เข้ามาอัดคลิปในช่องเราแล้วนะนานอยู่ก็ไม่อยากให้ช่องร้างนะโอ้ยกดผิด อันนี้กูเลือกหรือยังเนี่ย อ๋อผมยังไม่ตั้งอะไร tier ยังไม่ตั้ง skin เลย แล้วคือตอนนี้รถมันผ่านหน้าบ้านเราเยอะมากแล้วแม่งเสียงโคตรดังเลย โคตรจะดังเลยเสียงเนี่ยเดี๋ยวผมหาก่อนใส่อะไรดีอะผมว่าเราใส่อะไรกันเนี่ย skin เนี่ย ผมเลือก skin ไม่ถูกเลยแบบนี้ เดี๋ยวผมหาก่อนใส่ skin อะไรดี โอ้ยมือก็ลั่นอีกกูเลื่อนตั้งแต่ skin ซีซั่น1เลยแล้วกัน ซีซั่น1นี้หลายๆ skin นี้ก็ถือว่า skin สวยมากเลยนะจริงๆ skin ซีซั่น1ผมมองว่าหลายๆ skin ก็สวยดีนะอย่างมือสปริงอย่างเงี้ยก็สวยนะมันไม่ใช่ไม่สวย ผมว่าซีซั่นแรกๆ skin สวยๆเรียบหรูอ่ะผมชอบสไตล์แบบ หรูหราแล้วก็ดูเรียบเรียบเขาเรียกเรียบหรูอ่ะไม่ต้องอลังการงานสร้างแต่เน้นความเรียบหรูไว้ แล้วคือกูเล่นฉี่ด้วยไงแล้วมันไม่ skin นอตันดีไหมเลือก skin นอตันหวะ เดี๋ยวดูก่อนเผื่อมี skin ไหนกระตุกจิตกระชากใจ ผมก็เลือก skin นั้นแหละแต่ดูทรงคงไม่มีละแล้วคือเครื่องกูมันกระตุกมากเลยเพราะว่าที่เก็บคือมันเริ่มมันก็นานแล้วนะซื้อมาแต่คือเครื่องเนี้ยมันเกิดพร้อมกับช่องผมอะช่องผมเกิดลงคลิปวันแรกเมื่อไหร่นั่นแหละ วันแรกคือวันนั้นที่กูได้โทรศัพท์มาเลยนะ <laughs> กูได้โทรศัพท์วันแรกปั๊บกูอัดคลิปลงเลย <laughs> เดี๋ยวผมเอาผู้รอดชีวิตแล้วก็ปรับเป็น นอร์ตันแคมเบลแล้วกันอยู่ไหนก่อนคำถามแรกหาไม่เจอ ตากูบอดแล้วใช่ไหมหาไม่เจอนี่ไงเจอแล้วนอร์ตัน มีหลาย skin เลยแต่กูชอบ skin นั้นมากกว่า มีนักสำรวจแร่รอนอแห่งรีช อ่ะผมเอาเดี๋ยวดูก่อน พอเอา นายตุ่นละกันปิ้งเรียบร้อย อันนี้ผมเลือกอะไรก็ได้นะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เสมียนมีไหม ไม่มีอ่ะ งั้นเอาน้องใต้ฝุ่นมีไหม <laughs> น้องใต้ฝุ่นก็ไม่มี แล้วกูจะเอาตัวอะไรล่ะที่นี่ กูไม่เล่นตัวอื่นด้วยไง เอา skin ไหนดี คือกูเลือก skin โคตรจะนานเลยนะเนี่ย นี่ไงจีเฟยเอาไม่มี มันไม่ใช่จีเฟยไม่ใช่หรอวะชื่อฉีนะแต่ไม่เป็นไรกูเลือก ผมเอาอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบเล่นก็คือนอตันนะ นี่ไงมี emote อยู่เอา emote นี้แล้วกัน <laughs> มาสุ่มอีกสัก10 โลแล้วกันจะติดไหมเนี่ย โอ้โหกูจะรอการันตีเลยเหรอ โอ้ย เอ้าทำไมอ๋อมันต้องกดตัวนี้ เฮ้ยทองออกทองออก อะไรออกวะอ๋อโรนัลแห่งโนริชไม่ใช่โรนัลแห่งนี้มันชื่ออะไรนายตุน skin นายตุน นี่เลือกเองลืมเองนะเนี่ย นี่กูสุ่มไป <laughs> นี่กูสุ่มจนถึงการันตีเลยเหรอวะ <laughs> คนอะไรแม่งการันตีกี่รอบแล้วลูกแก้วเยี่ยเนี่ยลูกแก้วเยี่ยเนี่ยผมจำได้ว่าอันเนี้ยลูกแก้วเนี่ยผมจำได้การันตีไปประมาณ 3-4 รอบได้ มาสุ่มตรงนี้ต่อ อันนี้ของซีซั่นไหนวะ กูยังไม่ได้ดูเลยว่าป่วยของซีซั่นไหนเนี่ย มา อันนี้ซีซั่นปัจจุบันนะผมจำไม่ผิด ซีซั่นนี้แหละมีอะไรบ้างวะ มีของ Violin มีของ Novelist นักเขียนนิยายนะแล้วก็มี Cheerleader ก็คือนะไอ น่าจะเป็นผู้เชียร์แหละเดี๋ยวขอดูก่อน โอเคครับเกลือไม่ต้องพูดถึงนะครับนะ ตอนแรกผมก็กะว่าเก็บแรงบันดาลใจ มันประมาณ100 อันใช่ไหมล่ะก็เก็บได้93 27แล้วก็เปิดได้ประมาณ3โลก็คือเกือบการันตีแต่ว่า ไอเวนั่นไม่อยู่มันไปซะแล้ว ส่วนอันนี้ก็ กาชารอบนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับนะผมเนี่ยอยากได้ของอันนี้อยู่แล้วครับนักวิจัยไอ มันอ่านว่าไฮฟ้าหรือเปล่าวะ นักวิจัยไฮฟ้านะของฉีนั่นเองนะเพราะว่า ผมไม่มี skin ฉีสักอันหนึ่งนะก็มีอย่างอันหนึ่งเป็น skin ม่วงกูใช้บัตรแรกมา กูรู้ว่าเข็มฉีดยายักษ์ไอ้สัสเอ้าเชี่ยมันเป็นเข็มฉีดยายักษ์จริงด้วย ใช่ไหมวะแต่ไม่เป็นไรเราลองดูนะ19 โลดูว่าเราจะได้อะไรมาบ้าง คือขอได้ skin กูก็ดีใจแล้วไอ้สัส เอ้ยได้ skin ฉี่ skin นี้ด้วยแต่ว่ากูมี skin ม่วงแล้วไม่ใส่หรอก อะไรนะสัตว์ ความสัตว์อะไรศรัทธาที่อะไรวะศรัทธาโลกาวินาศ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออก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 อะไรออกวะ เฮ้ยออก เหลืองเย่อหยิ่ง นักสำรวจวันสิ้นโลก เอดา หมดแล้ว กาชากูมีแค่นี้แหละ <laughs> ผมเลยบอกอย่างเงี้ยว่า ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรเดี๋ยว ชาตินี้พี่จะไม่เกลือ ตั้งชื่อนี้หว่า เกิดใหม่ชาตินี้พี่จะไม่เกลือ <laughs> โคตรเลย ได้มาโอเคก็ได้มาตัวนึงก็ยังโอเคอ่ะ อีกอันหนึ่งการันตีรอบนี้ไม่การันตีโว้ย ซื้อผมดูก่อนว่าจะซื้อผมว่าจะซื้อตัวละครเพิ่มแต่ไม่รู้จะซื้อตัวอะไรดี <laughs> โคอกูยังไม่มีเลยรหัสกูโคตรเกลือเลย คือตัวเก่งๆมันก็ซื้อไปหมดแล้วไงตัว hunter กูไม่ได้อยากได้ hunter นี่คือกูมีแทบเกือบหมดแล้วมีอยู่ไม่กี่ตัว มีอะไรแมสไอฝันร้าย undead อสุรกายกัดกินแล้วก็มี จิ้งก่าแต่คือตัวพวกนี้กูไม่ได้เล่นอยู่แล้วไง อันนี้ hunter นะก็มีอยู่ไม่กี่ตัวมี dancer มีศาสตราจารย์นะ นักจิตวิทยานะนักจิตวิทยานะ จริงๆผมว่าจะซื้อนั้นนะ ผมซื้อ Enchant ผมว่าจะซื้อ Enchanted มาเล่นไง เพราะตัวจริงๆมันน่าเล่นมากเลยแต่ว่าไม่เป็นไรครับนะ ฉลองอันเนื่องมาจากเรามี skin นะเอดาเลยแล้วกันจัดมาเลยแล้วกันนะครับนะ ก็ได้เอดามาจัดเลยนะ ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดได้ปั๊บผมก็ซื้อเลยนะ คือผมบอกเลยว่าเดินเต่าประมาณสัก อ๋อลืมไปกูได้ skin เอดาไม่ได้ skin ชีนี่หว่า แต่คือแค่ได้ skin ก็โอเคแล้วผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ นักสำรวจวันสิ้นโลกจริงๆเอดามันมี skin หลาย skin เลยไม่ใช่หรอวะ นี่ไง แต่เดี๋ยวฉีเนี่ยมันจะมี skin หนึ่งมาขายช่วงประมาณวันที่2 กุมภาพันธ์นะ น่าจะทำถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็น skin ในธีมของตรุษจีนนั่นเองเนาะ ผมก็ค่อยเก็บเกลือไปซื้อแล้วกันคือตอนนี้กูมีเกลือล้นเลยแหละ ไม่ใช่ล้นไม่พอนะเยอะมากเลยด้วย โอ้โห frame rate ก็ตกรวบปึ๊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 บเลย คือตอนนี้ผมมีเกลืออยู่ที่ 46,000 อ่ะไม่สามารถไม่รู้จะเอาไปซื้ออะไรอ่ะมันเยอะจนเยอะไม่รู้จะเยอะยังไงแล้วอ่ะ คือช่วงแรกๆอ่ะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเพชรม่วงมันน้อยจังแต่พอคุณเล่นมาได้สักปี2ปีจะรู้เลยว่าเพชรม่วงมันเยอะไปถึงไหนมันล้นแบบมันไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วเนี่ย มีแบบมีชนิดที่ว่าไม่รู้จะมีอะไรเยอะแยะขนาดเนี้ย อ่ะอันนี้เครื่องแต่งกายนะ ก็สวยอยู่นะหลายๆ skin อ่ะผมชอบอย่าง skin ก็สวยเยอะดีนะ แต่กูไม่ซื้อแค่นั้นเอง <laughs> skin สวยเยอะเลยแต่กูไม่ซื้อแค่นั้นแหละ จอบ ตามนั้นคือจังหวัดจันทบุรี ก็ skin อะสวยๆมีเยอะแต่ว่ากูไม่ค่อยอยากได้ไง มันเขาเรียกอะไรมันไม่ขลังมันไม่ขลังครับนอนๆ น่าจะหมดแล้วไหม skin มันก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นอะ skin อะมันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะขนาดนั้น หมดแล้วที่เหลือกูคือฟาดเกลี้ยงก็คือมีเท่าไหร่กูซื้อหมด นะมีเท่าไหร่ก็ซื้อเกลี้ยงกริบเลย ร้านของชำนี่ไหมอะตัวกรองระดับ S มีอะไรบ้างอะ วัดเชิญมรยะเอ้ยมรยะครับมรณะอันนี้ของอูชางแล้วจะไม่ผิด ฤดูร้อนนี่ของตัวอะไรแล้วอะ เดนเซอร์ไหมอ๋อพายน้ำ อันนี้ตัวของตัวอะไรอะคนขายของเล่นนกขานการเวลา คัมภีร์ เอ้ยกดเพชร คือผมจะหาเครื่องประดับให้สวยๆสักอันหนึ่งใส่ไง อ๋อพวกนี้มันไม่สามารถซื้อได้ด้วยเกลืออ๋อ กดผิด มันต้องกดเป็นอันนี้ต้องกดเป็นร้านขายชำนี่เสียวอันนี้ก็พูดคุยไปเรื่อยนะก็คือผมคิดว่ายังถ้าช่องนี้ยังทำอยู่แต่ว่า ก็อย่างที่เคยพูดไปหลายรอบแล้วนะว่า ผมก็อาจจะลงบ้างแต่ว่าเดือนหนึ่งอาจจะสักคลิป2คลิปอะไรแบบนี้มาในเชิงแบบเน้นพูดคุยนะอาจจะไม่ได้เน้นแบบให้ความรู้ระเบิดระเบ้ออะไรขนาดนั้นเหมือนแต่ก่อนนะถ้าเคยใครเนี่ยยังอยากดูคลิปการเล่นอูชางเนี่ย ผมมองว่าไอคลิปเก่าที่ทำไว้เนี่ยหลายๆคลิปเนี่ยคุณก็สามารถไปดูได้เลยนะเพราะว่าคลิปพวกนั้นเนี่ยยังคงใช้งานยังคงใช้ได้นะทริคหลายๆทริคในปัจจุบันเนี่ย ยังใช้งานได้อยู่นะครับแต่อาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นนิดหน่อยเพราะว่าแล้วมันก็จะอาจจะมีหลายๆตัวที่โผล่มาบ้างแต่ผมมองว่าคลิปเมื่อประมาณ ปี2ปีก่อนก็ยังพอเทคนิคเนี่ยประมาณสัก 70% เนี่ยน่าจะยังใช้ได้อยู่เพราะว่าส่วนตัวก็เอาขาวดำไปเล่นบ้างนะก็ยังใช้ได้อยู่นะครับนะแต่ว่าอาจจะต้องมีการเติมแต่งเทคนิคใหม่ๆเข้าไปอย่างเช่น การไม่ใช่แบบเทคนิคใหม่ๆเลยเขาเรียกว่าปรับปรุงสไตล์การเดินเกมบ้างบางส่วนเพราะว่า meta นี้ที่เข้ามาก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างแต่ว่ามันไม่ถึงขั้นกับว่ายกเครื่องขาวดำขนาดนั้นนะ เพราะว่าขาวดำก็ยังคงเล่นได้แล้วก็ยังเล่นได้เหมือนเดิมนะครับนะ ก็ยังเป็นเทคนิคอะไรมันก็ยังทำอย่างการปรับขาวดำมาครั้งล่าสุดที่ทำให้เราแบบ กระดิ่งแล้วขัดสัตว์ hunter เอ้ยขัดเซอร์ได้อย่างเงี้ยผมมองว่า มันทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ยผมก็ยังมองว่าขาวดำเนี่ยก็ยัง เทคนิคทั้งหลายอะทั้งแหล่มันแทบไม่ต้องปรับเลยมันยังใช้ได้เหมือนเดิมนะ ผมก็เลยมองว่าคลิปพวกนั้นยังใครที่จะเล่นขาวดำไปดูได้นะครับมัน ไม่ถึงขั้นว่าเปลี่ยนไปเยอะขนาดนั้นนะ มันยังสามารถเอาทริคพวกนั้นมาใช้ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่อาจจะมีส่วนเล็กๆน้อยๆแบบส่วนเล็กๆน้อยๆจริงๆอ่ะที่เราอาจมีการปรับเล็กๆ โอเคนะไม่มีกูไม่มี skin อะไรเลยเหรอคือไข่อันนี้ผมจากใจนะที่ผมเอาไปลองใช้ไข่ในหินของนอตันอ่ะไม่ก็สวยเลยนะ มันดูแบบเรียบๆอ่ะ <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่คนนะแต่ว่าผมว่าเฉยๆอ่ะ มันกรองยังไงมันกรองแบบเป็นตัวละครไม่ได้เหรอแบบของเอด้ามันมี skin มันมีเครื่องประดับขายไหมผมอยากได้สักอันนึง ตอนเนี้ยนอตันอ่ะผมมีอยู่แล้วไง โอ้ยกดไม่ติด บิงไม่ใช่อะไร ตอนนี้มีตัวไหนบ้างที่ควรซื้อ อ่ะเอด้าตัวใหม่เลยนะเราอะ เดี๋ยวผมซื้อเครื่องประดับให้น้องหวา อ๋อซื้อไม่ได้เพราะกูมีอยู่แล้ว <laughs> กูก็ว่าอยู่ ซื้ออะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้จะซื้ออะไรเหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้ของพวกกูก็ล้นจนไม่รู้จะล้นยังไงแล้วไง เอโนจิมะจุนโกะ อ๋ออ๋อเอ้านี่กูมี skin นี้ด้วยเหรอวะเพิ่งรู้ ชั้นผสมเครื่องดื่มอันนี้กูได้มากูไม่รู้อะไรเลยนะ <laughs> ชีวิตนี้กูไม่รู้อะไรเลยนะ อ่ะ นี่ผู้ก่อตั้งนะมันกลับมาขายเนาะก็ถ้าเกิดใครซื้อไม่ทันก็ค่อยไปซื้อใหม่อีกรอบไม่ต้องรีบนะ ยังมีให้มึงซื้ออีกเยอะ อ่ะของอาทิกาวะเนี่ยมันไม่ยอมมาขายสักทีแล้วกูก็ซื้อไม่ทันด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรครับนะ ผมมี skin มันขาย skin อยู่กันก็ซื้อไปเลยสิครับจัดนะ ชอบก็จัดจะประหยัดทำไมอ่ะนะใช่ไหม ก็ใส่ไปเลยสิครับ ก็ประมาณนี้นะโดยรวมก็ขอบคุณทุกผู้ติดตามทุกคนที่ยังคงอยู่กับเรามาตลอดหลายปีที่ผ่านมานะตั้งแต่เปิดช่องนะบางคนอยู่มาตั้งแต่เปิดช่องเลยนะผมก็ต้องขอบคุณมาณที่นี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับนะก็ ไม่ได้หายไปไหนนะแต่ว่ายังอยู่กับช่องนี้อยู่ไม่ได้ปิดอะไรนะแต่ว่าแค่อาจจะลงน้อยๆหน่อยอาจจะแบบมาทักทายทุกคนเดือนละครั้งสองครั้งอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็เราจะประมาณนี้แล้วกันคือไม่ค่อยได้ลงบ่อยเพราะว่าคลิปที่ผมลงแต่ละคลิปเนี่ยมันตัดต่อได้ไม่ค่อยเยอะเพราะว่าเครื่องผมมันตัดต่อผ่านโทรศัพท์แล้วก็ที่เก็บมันก็เรียกได้ว่าล่อยหลอเต็มทนแล้วนะคือแค่อัดคลิปเดียวแล้วก็ตัดต่อเสร็จแล้วก็ลงไปอ่ะโอ้โหที่เก็บเหลืออยู่10 กิกแล้ว <laughs> คือเรียกได้ว่าอีกเรื่องนึงก็ไปแล้วไง ผมก็เลยพอแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับพอเดี๋ยวผมขึ้นมหาลัยเนี่ยผมตั้งใจจะทำงานแล้วก็เก็บเงินไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าผมเป็นแบบสายเล่น เทรดนิดหน่อยแล้วก็ช่วงหลังปิดเทอมเนี่ยพอปิดเทอมเสร็จประมาณช่วงมีนาเนี่ยผมก็เริ่มมันแล้วอาจจะหางานพาร์ทไทม์ทำดูอะไรแบบนั้นเนาะเพราะว่า จะเก็บตังค์ซื้อแท็บเล็ตนะแต่ถ้าเกิดใครสนใจจะสมทบทุนก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ <laughs> ผมก็ถ้าเกิดได้แท็บเล็ตมาก็น่าจะ เครื่องก็น่าจะกลับมาทำ YouTube ได้แล้วเพราะว่าตอนนั้นขึ้นมหาลัยอะไรแบบนี้ด้วยไงเพราะว่า น่าจะ ได้ทำ YouTube บ้างอาจจะทำเป็นแบบคลิปแนวแบบรีวิวมหาลัยถ่ายเดินเล่นอะไรแบบนั้นนะเพราะว่าพอเรามีแท็บเล็ตอย่างเงี้ยตัดต่ออะไรก็ง่ายขึ้นแล้วก็มันแบบ มันสามารถแท็บเล็ตมันก็น่าจะมีที่เก็บมันก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่ด้วยไงเพราะว่าผมว่าจะเอาเป็น Air แบบ Apple อะไรไม่ใช่ Apple เลย iPad 10 อะไรแบบนั้นนะมันก็ประมาณ128 200อยู่แล้วไงผมไม่แน่ใจว่าจะเอาเรื่อง รุ่นไหนดีแต่ว่าน่าจะเอา220 256อะไรแบบนั้นมันก็มีที่เก็บเยอะขึ้นก็น่าจะพอทำคลิปได้ง่ายขึ้นเพราะว่าช่วงนี้คือผมทำคลิปเสร็จต้องลบต้องพอทำคลิปเสร็จใช่ไหมเข้าแอปตัดต่อแล้วโหลดเอามาเข้าเครื่องแล้วก็ลง YouTube เสร็จพอลง YouTube เสร็จเช็คแล้วว่าไม่มีอะไรแก้ผมค่อยลบคลิปออกจากเครื่องเพราะไม่อย่างนั้นน่ะมันจะที่เก็บมันจะไม่พอเพราะว่าผมต้องเคลียร์คลิปทุกครั้งหลังจากลงนะอันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งที่ว่าผม อาจจะไม่ได้มีคลิปเก่าๆนะเพราะว่ากูลบทิ้งหมด <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะคลิปค่อนข้างจะยาวนานแล้วนะพูดไปถึง24นาทีแล้วเนาะก็อวยพรแล้วกันสำหรับใครที่กำลังจะ สอบเข้าม.ปลายนะครับก็อวยพรว่า รอบ2รอบ3ยังมีนะครับเวลายังเหลืออยู่ผมคิดว่า พยายามทำให้ดีที่สุดนะ ทำไปเรื่อยๆเก็บชั่วโมงไปเรื่อยๆครับ ทำ เริ่มช้าดีกว่ายังไม่เริ่มทำนะครับนะก็ยังมีเวลาอยู่นะครับก็ถ้าเกิด ใครที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับนะโอเค อย่าลืมนะครับA level เนี่ยมันจะถ้าจะไม่ผิดมันจะให้ประกาศมันจะประกาศให้สมัครเนี่ย ประมาณ ช่วง10วันที่1ถึง10กุมภาพันธ์แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นโครงการเรียนดีหรือเปล่ามันจะประกาศวันที่29เนาะของมอ.สงขลานครินทร์เนาะก็เผื่อใครมาเห็นก็อวยพรอีกรอบนึงแล้วกันนะเผื่อขอให้มีชื่อติดแล้วกันนะครับโอเค ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณเท่านี้นะครับนะสำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะแล้วมีอะไรจะแชร์กับผมก็พูดคุยกันในคอมเมนต์แล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากช่วยค่าขนมผมก็ตามสบายเลยครับนะ ก็แล้วแต่กำลังศรัทธานะครับหยอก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  <laughs> ไม่ต้องก็ได้นะ <laughs> โอ้ยโอ้ยไปแล้วผมต้องไป ล้างจานให้แม่ก่อนนะโอเคบ๊ายบายแล้วสวัสดีครับ